วันนี้จะมาเล่นแมพ Aura Craft กันนะครับ ก็คือแบบเวลาเอาออร่าอีกอันนึงอ่ะ แล้วมาผสมกับออร่าอีกอันนึงอ่ะ อย่างเช่น เอาไฟมาบวกกับน้ำก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะครับ ดูกันเลย กูรู้แล้วครับ กูรู้แล้วครับ กูรู้ก่อนนึงครับ นี่คือของผมนะ ไข่กาไข่กา นี่ผมมี black hole ด้วยนะครับทุกคน ก็คือหลุมดำ ใครกล้าเปล่า คือผมงงว่ามันเอานี้มาจากไหนกันเนี่ย ที่จริงมันมี 340 อันเลยนะครับ คือเยอะมากอะแล้วผมมีแค่ 106 อันเอง เนี่ยที่ผมได้มาจากนี้ ใครจะถามว่าผมเอามาจากไหนก็แล้วแต่เขาผมจะมาทำให้ดู ผมขอไอ้นี่จำแต่สีก่อน เพราะว่า เมื่อกี้นะ ผมจำได้ว่ามันทำยังไง นี่ โอ้ย มันตกน้ำอยู่นะ โน เซนก็คือแบบหมูแรกไม่เป็นนะครับ แต่มันมีเขียน ไม่รู้ว่าใช่หรือเปล่านะ ก็มั่วไปเรื่อยเลยครับ เนี่ยเสร็จแล้ว and speak รวม ผมบวกกันแล้วอ่ะ ไม่ได้ ก็คือผมเห็นดำไอเนี่ยคือเขาแบบค้ามาเป็นไอ้นั่นนะ เห็นไอ้ลูกกลมๆสีเขียวสามอันมาเนี่ยคล้ายๆเนี่ยเห็นปะ รอบแรกอ่ะ ผมจะลองบวกอะไรอย่างนี้ดู เนี่ยมันก็เป็น cyan เดี๋ยวผมจะลองดูว่า cyan มันจะเป็นไง อันนี้เหมือนโกโจนะ พลังของโกโจ พลังของโกโจ ตึงๆเลยครับใครก็รู้ว่าอันนี้ของโกโจ ไม่เขียนคำว่าโกโจไว้นะ เดี๋ยวนะ เนี่ย cyan เนี่ยคือมันงงมันเป็นอย่างเงี้ย ตามผมมันเขียนอะไรของมันอะ ผมจะรู้ว่า มันถูกหรือผิด โอ้ไม่ได้จะเข้าคาฟู เนี่ย ดูดิมันออกเท่ากับ UFO อ่ะมันเป็นอย่างเงี้ยคือ งงจัด ว่าไอคนนั้นมันทำกันยังไงวะ แล้วบวกตรงนั้นก็ไม่ได้อะ ถ้าใครอยากเล่นก็เขียนว่า aura craft ได้นะ แต่ถ้าใครเป็นปรับภาษาไทยนะก็เขียนว่า ผสมธาตุ ผสมธาตุออร่า อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้ ออร่า อะไรสักอย่างเนี่ยจำไม่ได้นะ เนี่ยก็ประมาณนี้นะก็แค่อยากให้คนดูมาเล่นนะ ก็ใครอยากแอดชื่อก็ แล้วผมก็จะเขียนในคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับ บุยบุย